ต้องครับ
ว่า
มีคอมเมนต์ใหม่แล้วครับ
ว่า
เขาบอกว่าตอนฉันไปทัวร์แล้วไกด์บริการแย่มากไม่ยอมยกของให้ ให้ยกไปเองเนี่ยครับ
ยกของอะไรวะ
ยกกระเป๋าอะครับ
หมายความว่ามึงอ่านอีกทีดิ
เขาบอกว่าฉันไปทัวร์ต่างประเทศมาไกด์บริการแย่มากให้พวกฉันยกกระเป๋าไปวางข้างข้างบนรถเองแทนที่จะยกให้ครับ
อ่า โอ้ยเวลาไปต่างประเทศนะมันไปกันหลายสิบคนคุณป้าคะคุณป้าต้องเข้าใจนะคะว่าการที่ยกกระเป๋าเนี่ยไกด์เขามีจุดประสงค์ดังนี้ การที่ให้ยกกระเป๋าไปวางข้างรถให้เนี่ยนะคะหมายความว่าคุณป้าต้องเช็คกระเป๋าตัวเองว่ากระเป๋าคุณป้าเนี่ยยังอยู่เพราะมันเคยมีกรณีที่ไกด์ยกไปให้แล้วกระเป๋าหายคุณป้าโทษใครคุณป้าโทษไกด์ค่ะดังนั้นไกด์เป็นการให้เช็คค่ะว่ากระเป๋าตัวเองยังอยู่เขาแค่ให้ยกไปไว้ตรงข้างรถแล้วเขาจะยกขึ้นรถให้ ดังนั้นไม่ต้องกังวลสิ่งนี้คือการเช็คค่ะไม่ใช่เขาบริการไม่ดีค่ะป้องกันของหายของหายมาก็โวยวายไกด์อีกคนอย่างป้าเนี่ย